ที่ใด
เด็กสีเกต
ว่ามันจะรีบไปต่อให้ใครโอ้แสบตา ก็จะผู้สาวอายเป็นคนสุดตัวเราจะเสียความรักกันไกล
ตัวโรงเรียนเรา
อายมา
มันบอกว่าไม่บอกกู
ก็บอกไปดิเด็กสีเกตไอ้เหี้ยไหนบ้างสิบยี่สิบกว่าคน
อะไรใจกูจะเลิกจะใจ จะไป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 อ่ะ
อะไรวะ
ผู้สาวอายเป็นคนสุด
คนที่หาเรื่องเราไม่บอกมันไม่ยอมบอกมันว่าใคร
หันมา
ถ้ามีอีกอะ
สาวไปสิได้ไหมเธอพี่ไปหาเพื่อนเมื่อจะต้องประคมพักคุณไม่ว่าเรื่องที่แสนอบอุ่นรอยยิ้มที่หวานละมุนว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนะคะ กำลังกลับบ้านนะครับแต่ว่าไฟเทคแม่งเต็มรถเลย ว่าผมจะรีบไปต่อ ไปหา
เพลงไม่มันมึงก็นั่ง
ไอ้แยกอีโมไอ้สัตว์
หลับแล้วไอ้เหี้ยเจอแสงนี้
เฮ้ยอันนี้มา
อาสุดกัน
ระเบิดปะ
หาไหว
เอาไปเลยสองชั่วโมงไงกูให้พวกมึงเลยอะ สองชั่วโมงนี้พวกมึงเอาไปเลยกูไม่เอาอะไรอี
ไม่ต้องมีที่ว่าง
มันจะได้นอนดีๆหน่อยแม่งไม่ได้นอนเลย ตั้งใจ สัตว์ไม่ไหวแล้วเราในท้องมีน้ำตา แต่คนที่มันกันกลับมา มากับอายคนนี้จะบอกเห็นให้เสียใจจะสบายแบบนี้จะ
เฮ้ยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง ไม่เปลี่ยนเพลงได้ไหม
ใจเจ็บ
ยาวไปยาวไป
เอาไว้ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้จังตา ใส่ใจไอ้นะที่พาไปกิน
เชนเชน ดีเจดีเจ ดีเจชิน
ใจนะ
ดีเจชิน
ก็สัญญาว่าจะมีเพียง
อีเตโลอีเตโล เชนเชนอีเตโล
ในคนในน้ำตา จะไม่ให้เงินคนที่ผ่านมา คนเดียวตลอดเลย
โทรศัพท์กู
ดีดีเจ ดินรีมิก
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ จริงนะ โอ้
คนบ่าไม่ได้
สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์แล้วเนี่ย
เฮ้ยสาวโมอ่ะ สาวโมย
อ่าจบแล้วอ่า
แล้วกูตายลง story ไหมสัตว์
อายเขาไม่ต้องอายเขาหรอกทำขนาดนี้แหละจะอายทำไมอ่ะ
เฮ้ยกูเมาแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
จะรอดูคนมอสรุปนะครับ ผมขออภัยด้วยที่ว่าผมทำคลิปวิดีโอหาย มันไม่สามารถลงได้นะผมไปลบไฟล์มัน โอเคมาฟังกันต่อเลยแล้วกัน
นักเรียนอย่าเต้นตรงบันไดนะคะ อย่าเต้นนะคะอย่าเต้นตรงบันได นะคะ นะคะอย่าเต้น
สภาพนี่แบบคือแบบ
ตรงประตูฉุกเฉินนะคะ
เละ ตรงประตูฉุกเฉินด้วย ถ้าเกิดเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆเราจะใช้ประตูฉุกเฉินกัน แล้วมันจะกระโดดลงยังไงวะเนี่ย
นี่ดีเจโทนรีมิก
ใครวะ ไอโทนนู่นนู่นคนเต้นรำอยู่นู่น
เฮ้ยอาการเต้นท่าอาวุธดิ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นเลยแม่ง จอมันเป็นไรวะ
โอ้โดเล่นไดโนเสาร์ดิ
ไม่ต้องต้องติดตามมัน ขนาดติดตามเรายังใครทำน้ำหกวะ ใครทำน้ำหกลูกเอ้ย ไม่รู้เหมือนกันแม่ ไม่รู้เหมือนกันแม่ครับ
เริ่มอัพราคาก็นี่นึงนะครับ
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
ใครพูดวะ
ไอ้ไอ้นั่นน่ะเบิร์ดเน็ตอากาศ
เสียงอะไรวะ
พยายามเชื่อมต่ออยู่
เฮ้ยยืมเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไหนนอนคนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไหนนอน
ยืมยืมยืมหลอดหน่อย
เดี๋ยวเราจะใส่อีเมลกันทำไมเฮ้ย แล้วจะใส่อีเมลทำไมไม่ต้องใส่ จะใส่อีเมลไอ้ห่า
อ่าหนึ่งทับสามปวีกรอยู่คันนี้ไหม
อยู่ครับ
อยู่ไหมลูก
อยู่ครับ
อ่าอยู่กับคุณครูค่ะ
อ้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่มึงดูดีๆนะจะมีเสื้อสีเหลือง เห็นไหม เห็นไหม
หาเจอไหมนี่
เอ้ยมึงดูจะมีเสื้อสีเหลือง
กดย้อนกลับก่อนไอ้ถัดไปไอ้ย้อนกลับไปก่อน
ไม่รู้เป็นสีเหลืองอ่ะ
ไอ้ตัวริมริมสุดอะไอ้ลองมองจากไอ้ข้างหน้าสุดเลย ไอ้เลื่อนไปไหนนั่นน่ะ
โลโล
มองจากข้างหน้าก็ได้ลูกมองจากข้างหน้า
ป้ายป้ายที่มันเหมือนทางโค้งอ่ะ
โอ้ย มืดตึ๊บเลยครับ มองบรรยากาศข้างนอกไปก่อนแล้วกันนะ
ดีคนถือไม้ใครถือวะ เฮ้ยขอคำคมหน่อยขอคำคมหน่อยคนถือไม้อ่ะ
คำคมใช่ไหมคำคมจบ
ดีเจครับดีเจ
ทำคมอะไรดีวะ
เจอะไรวะ
คนนี่ครับเฮ้ยเอา
ชื่อดีเจอะไรวะชื่ออะไรมันชื่ออะไร
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ที่ใส่หมวกที่มันถือไม้อ่ะชื่ออะไรวะ
เฟิร์สเหรอ
ดีเจเฟิร์สครับดีเจเฟิร์ส
ดีเจเฟิร์สครับผม
ดีเจเฟิร์สครับผมขอคำคมหน่อยครับ
ดีเจเฟิร์สครับขอคำคมสักคำคมครับผม
ไอ้สัตว์
เปิดประตูนะว่าแต่อย่าง คมเหี้ยอะไรวะ
พูด
เดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อนะครับเดี๋ยวผมมา
ใครจีไว้อ่ะได้กินไหม
มา
ของแบบสักคำเลยครับ
เอาสองชั่วโมงนี้ให้ไปเลยครับผมไม่ยอมผมยอมอ่ะ ถึงว่าภาพทัศนศึกษาผมจะไม่มีก็ช่างแต่ผมว่าบรรยากาศอย่างนี้มันก็ไม่มีบ่อยๆนะครับปีหนึ่งมีปีหนึ่งปีหนึ่งมีทีหนึ่งอ่ะ ไป นี่มันละตาเราไปอีตาอีตาอีตา อีตา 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 มีคนละหน้าด้วยโอ้ย
ไอ้ปวดขี้ว่ะเหี้ยมันเต้น
ผมว่าไปดูบรรยากาศข้างนอกจะดีกว่าดูไอ้คนที่เต้นนะฮะเสียสายตา วิวข้างนอกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าตอนกลางคืนเขาก็คงจะไม่ มันก็คงไม่สว่างอะเนาะ
โลโลโล
ไอ้ใครมันเล่นใหม่วะ ตรงนี้อะไรเนี่ยบ้านเช่าเหรอ
รัตพลรัตพลอยู่คันนี้ไหมคะ
รัตพล
ไปไปรัตพลอยู่ไหมรัตพล
ใครมามาไปไปไปอะไรวะ ดูทีวีจากฝั่งนี้ก็ได้นะฮะ และคงมองไม่ชัดอยู่ดี ไฟดิสโก้แม่งเต็มรถอะ
อีแจมแล้ว อย่าไปไปไป เปลี่ยนเพลงใหม่เปลี่ยนเพลงใหม่เพลงอะไรไม่รู้
ไปไป
ด้านหลังไปกันหมดแล้ว
ไปไหนไปไหน
หยุดหยุด หลังเบากันหมดแล้วครับ
โอ้ตรงผมนี่ก็ ไปหมดแล้ว
เอาโยโย่